บวรศักดิ์ย้ำความสำคัญของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการจัดทำประชามติซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญมากในตอนนี้พวกเราได้รับข้อมูลจากนายบวรศักดิ์ อุวรรณโณที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและเขาได้แถลงไทม์ไลน์เกี่ยวกับการจัดทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญนายบวรศักดิ์ได้ตีความถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญและผลกระทบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาด้วยความสำคัญมาก เมื่อถามว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ใช้ร่างของพรรคปชน.เป็นร่างหลักมีข้อกังวลว่าอาจเปิดโอกาส ให้แก้หมวด1และหมวด2นายบวรศักดิ์กล่าวว่าต้องรอดูการพิจารณาในวาระ3เพราะยังต้องมีการแก้ไข ดังนั้นให้ดูฉบับสุดท้ายที่รัฐสภาลงมติ ในวาระ3จึงจะแน่นอนว่าจะใช้ร่างหลักของใคร นายบวรศักดิ์ได้อธิบายว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ต้องมีการพิจารณาด้วยความระมัดระวังและความเข้าใจที่สูง จึงต้องรอดูการพิจารณาในวาระ3เพื่อให้มีการแก้ไขและปรับปรุงตามที่ต้องการซึ่งจะช่วยให้มีความชัดเจนว่าจะใช้ร่างหลักของใครในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อถามย้ำว่าหากผ่านวาระ3แล้วมีการนำเรื่องไปร้องศาลรัฐธรรมนูญว่าขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญการทำประชามติจะเหลือแค่คำถามเดียวคือต้องการให้แก้ไขรัฐธรรมนูญใช่หรือไม่นายบวรศักดิ์กล่าวว่า ก็จะไปถามประชามติในวันที่ 29 มีนาคม 69 ว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คำถามเดียว นายบวรศักดิ์ได้ตอบว่าการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่สำคัญและต้องมีการพิจารณาด้วยความระมัดระวังจึงต้องมีการถามประชามติเพื่อรับความเห็นจากประชาชนซึ่งจะเป็นคำตอบสำคัญในการตัดสินใจว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่ แต่ที่น่าสนใจคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้อาจเกิดความคิดเห็นแตกต่างได้จึงต้องมีการพิจารณาด้วยความระมัดระวังและเข้าใจถึงข้อเท็จจริงที่เกี่ยวข้องความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้คืออะไรมีความคิดเห็นแตกต่างหรือไม่มีความเห็นเชิงตรงกันข้ามหรือไม่มาพูดคุยกันในกลางคนเพื่อเข้าใจกันเพิ่มเติม